Audio Jungle.
กับผมนายปิยพงศ์สมโคตรนายอำเภอโพนนาแก้ว การดำเนินการของธนาคารขยะของเทศบาลตำบลนาแก้ว ซึ่งได้รับการพิจารณาคัดเลือกให้เป็นธนาคารขยะดีเด่น Best Practice ของระดับอำเภอนั้น ได้มีการนำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน มาใช้ในการจัดการสิ่งปฏิกูล และมูลฝอย ภายใต้หลักการ สาม อาร์ คือการใช้น้อย ใช้ซ้ำ และการนำกลับมาใช้ใหม่ ซึ่งมีการดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบัน โดยธนาคารขยะของเทศบาลตำบลนาแก้ว มีหมู่บ้านที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมด สิบสี่ หมู่บ้าน ปัจจุบันมีสมาชิก หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก คน จำนวนขยะที่ขายได้ต่อเดือน จำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลกรัม จำนวนเงินที่ขายได้ สองหมื่นสองพัน บาทต่อเดือน โดยเทศบาลตำบลนาแก้ว มีการจัดสวัสดิการให้ครอบครัวที่เป็นสมาชิกธนาคารขยะ จะมีสิทธิ์ได้รับเงินฌาปนกิจศพ ศพละ สองหมื่น บาท และเทศบาลตำบลนาแก้ว มีการขับเคลื่อนโครงการธนาคารขยะ โดยการกระตุ้นจิตสำนึกของประชาชนในชุมชน ให้มีการจัดการขยะมูลฝอยที่มีประสิทธิภาพ และประสิทธิผลสูงที่สุด และผลที่ตามมาคือทำให้ปริมาณขยะออกสู่การจัดเก็บของเทศบาลตำบลนาแก้วลดลงถึง สิบห้าถึงยี่สิบ ตันต่อเดือนครับ